มาต่อกันที่การเตรียมพร้อมรับมือกับภัยแล้งที่จังหวัดอุบลราชธานีกันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีเตรียมปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลทั้งแปดบานเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าหนาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหน้าแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังระดับน้ำในแม่น้ำมูลลดลงอย่างต่อเนื่อง ที่เขื่อนปากมูล อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจการเปิดปิดของประตูระบายน้ำและสถานการณ์น้ำของแม่น้ำมูล ในบริเวณหน้าเขื่อน พบว่าประตูระบายน้ำยังเปิดครบ แปด บาน โดยได้มีเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.กองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธร กำลังตรวจเช็คความสมบูรณ์เรียบร้อยในส่วนต่างๆของเขื่อนแห่งนี้ ในขณะที่น้ำมีปริมาณลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยก่อนหน้านี้จากการประชุมคณะทำงานบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูลจังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้มีประเด็นสำคัญในการพิจารณากำหนดหลักเกณฑ์ในการเปิดปิดบานประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลและการบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูลในช่วงฤดูหนาวถึงฤดูร้อน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งที่ประชุมนะครับได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้หน่วยงานชลประทานร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรประเมินสถานการณ์น้ำและทำการปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลทั้งแปดบานเมื่อระดับน้ำมูลที่สถานีวัดน้ำระดับ เอ็ม เจ็ด อยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยแปดเมตรเทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลางเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูหนาวและฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเป็นไปตามเทคนิคปฏิบัติการ ซึ่งกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรได้มีการติดตามประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง โดยขณะนี้ปริมาณน้ำที่สถานีวัดระดับน้ำ เอ็ม เจ็ด อยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยสิบเมตรเทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลาง